สวัสดีครับ ผมหนุ่มอยู่ในช่อง Num Simen นะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการ เอาฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาจาก แอป Creative Fabrica นะครับ เข้าไปในที่ Canva ซึ่งเราจะนำไปออกแบบใน Canva นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธี การ เอาฟอนต์เข้ามาใน Canva กันครับ ส่วนวิธีการซื้อหรือการลงทะเบียนใน Creative Fabrica นะครับเดี๋ยวเรามีวิธีเข้าอีก คลิปหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆไปดูที่คลิปนั้นได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้เรามาดูเอาฟอนต์เข้า Canva กันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม พอเราเลือกเป็นฟอนต์นี้ ส่วนฟอนต์นี้ก็คือตัว Forever Dreaming Font นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวฟอนต์นี้หรืออีกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมทำ ลิงก์ไว้ให้ด้านใต้คลิปนะครับ ให้เพื่อนๆไปดูได้เลยนะครับ มีเยอะมากๆนะครับ ทีนี้พอผมจะซื้อ หรือจะดาวน์โหลดฟอนต์นี้ผมก็ add ได้เลยนะครับ เข้าตะกร้าได้เลยนะครับ พอเราดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็จะมีไฟล์ เข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ ในคอมเรานะครับ ตัวดาวน์โหลดนะครับ พอเราได้ไฟล์ตัวนี้มาเราก็กด แยกไฟล์นะครับ แตกไฟล์นั่นแหละครับ พอเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่หน้าของ Canva นะครับ เราก็จะเห็นตรงตัวของตัวแบรนด์นะครับ เราก็คลิกที่แบรนด์ได้เลยนะครับ พอแบรนด์เขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะทำอะไร ผมก็เลือกเป็นฟอนต์ พอฟอนต์เสร็จอันดับต่อมา เราก็จะเป็นการเพิ่มฟอนต์ใหม่นะครับ กดบวกเพิ่มใหม่ได้เลยนะครับ พอเรากดบวกเพิ่มใหม่นะครับ ก็จะมีตัวอัปโหลดฟอนต์นะครับ ที่เราแตกไฟล์ไว้ในตัวคอมของเรานะครับ เราคลิกอัปโหลดได้เลยนะครับออกมาหน้านี้เขาก็จะให้เราเลือกไฟล์นะครับ คลิกได้เลย พอเราคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมี ไฟล์ของเราให้กด Open เข้าไปเลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ไฟล์ตัวหนังสือของตัวฟอนต์ของเราเนี่ยก็จะมีหลายแบบ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ แต่ว่าก็แนะนำให้เพื่อนๆเลือกหมดนั่นแหละครับ เราก็กดเลือกหมดแล้วก็กด Open ได้เลยนะครับ ลากคุมมันแล้วครับ กดแล้วก็กด Open ตรงนี้เขาก็จะให้เรายืนยัน แล้วก็ตอบใช่ได้เลยนะครับ ฟอนต์ก็จะเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผม แต่งฟอนต์เขียนฟอนต์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการนำฟอนต์เข้ามาใน Canva เพื่อออกแบบของเรานะครับ ส่วนเพื่อนๆสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในตัวของตัว Creative Fabrica นะครับ มีให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ ส่วน ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม สิ่งใหม่ๆนะครับ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม